สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน กับผมนายณรงค์ฤทธิ์วงศ์จำมณี นักศึกษาสาขานวัตกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร วันนี้ออกมานำเสนองานวิจัยเรื่อง ผลของอาหารเพาะเลี้ยงต่อการเจริญเติบโต และการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำระหว่างการเลี้ยงไดอะตอม Chaetoceros gracilis Chaetoceros gracilis จัดอยู่ในไฟลัม Bacillariophyta คลาส Bacillariophyceae จีนัส Chaetoceros Chaetoceros gracilis เป็นไดอะตอมสายพันธุ์ที่นิยมเพาะเลี้ยงสำหรับการอนุบาลสัตว์น้ำกร่อยและน้ำเค็มขนาดเล็ก เนื่องจากมีคุณค่าทางอาหารสูง ทั้งโปรตีน วิตามิน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน ซึ่งมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง และสารสีเช่น ฟูโคเซนติน เบต้าแคโรทีน คลอโรฟิลล์ ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการเจริญเติบโต และอัตราการรอดตายของลูกสัตว์น้ำ เช่น ลูกกุ้ง ลูกปู เป็นต้น เป็นสาหร่ายเซลล์เดียว มีขนาดเหมาะสม ลูกสัตว์น้ำสามารถย่อยและใช้ประโยชน์จากสารอาหารภายในเซลล์ได้ ทั้งนี้ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเพาะเลี้ยง Chaetoceros gracilis ได้แก่ ชนิดและปริมาณแสง อุณหภูมิ ความเค็ม ค่า pH ปุ๋ย ธาตุอาหาร จากการศึกษาของรัตดา 2543 โดยทั่วไปแล้วการเพาะเลี้ยงไดอะตอมภายนอกห้องปฏิบัติการ มักจะใช้อาหารสูตรซาโตและซิริกาวะในการเพาะเลี้ยง ต่อมา Pornpimol 2552 ได้พัฒนาสูตรอาหารในการเพาะเลี้ยง Chaetoceros gracilis โดยใช้ยูเรียเป็นแหล่งไนโตรเจน พบว่าแหล่งไนโตรเจนในสูตรอาหารมีผลต่อการเพิ่มจำนวนของเซลล์ Chaetoceros gracilis เมื่อใช้ยูเรียเป็นแหล่งไนโตรเจนทำให้ได้จำนวนเซลล์สูงสุด เมื่อเทียบกับโซเดียมไนเตรต แอมโมเนียมซัลเฟต และแอมโมเนียมคลอไรด์ อย่างไรก็ตามสูตรอาหารที่ใช้ในการเพาะเลี้ยง Chaetoceros gracilis นั้นมีอยู่อย่างจำกัด วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาการเจริญเติบโตและคุณภาพน้ำระหว่างการเพาะเลี้ยง Chaetoceros gracilis ภายนอกห้องปฏิบัติการ ด้วยสูตรอาหารแตกต่างกัน การศึกษาผลของอาหารเพาะเลี้ยงต่อการเจริญเติบโต และการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำระหว่างการเลี้ยงไดอะตอม Chaetoceros gracilis วางแผนการทดลองแบบสุ่มสมบูรณ์ แบ่งชุดการทดลองเป็น 3 ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ 3 ซ้ำ ดังที่โชว์ในสไลด์ ชุดการทดลองที่ 1 อาหารสูตร A ปรับปรุงจากดำรงและคณะ 2554 ชุดการทดลองที่ 2 อาหารสูตร B สูตรซาโตและซิลิกาวะปรับปรุงจากรัตดา 2543 และชุดการทดลองที่ 3 อาหารสูตร C สูตรซาโตและซิลิกาวะปรับปรุงจากรัตดา 2543 แต่มีการใช้ยูเรียแทนโซเดียมไนเตรต การเตรียมหัวเชื้อ Chaetoceros gracilis ภายในห้องปฏิบัติการ หัวเชื้อ Chaetoceros gracilis ได้รับการอนุเคราะห์จากศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านกุ้ง มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยการใช้สูตรปุ๋ยทางการค้านำมาขยายต่อภายในห้องปฏิบัติการ ให้ได้ 1,000 มิลลิลิตร โดยใช้น้ำทะเลที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว ความเค็ม 25 ppt เติมปุ๋ยได้สูตรลงไป เขย่าให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมหัวเชื้อ Chaetoceros gracilis ที่มีจำนวนเซลล์1คูณ10กำลัง6เซลล์ต่อลิตร เขย่าให้เข้ากัน ใส่ปีเปตและปิดด้วยจุก หลังจากนั้นนำมาวางบนชั้นวางแพลงก์ตอนที่มีการให้แสง 3,000 ลักซ์และมีการให้อากาศตลอดระยะเวลา 24 ชั่วโมง การเพาะเลี้ยง Chaetoceros gracilis นอกห้องปฏิบัติการ เตรียมกระบะพลาสติก บรรจุ 40 ลิตรจำนวน 12 ใบ น้ำที่ใช้เป็นน้ำทะเลที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว อุณหภูมิ 25-32 องศาเซลเซียส ความเค็ม 25 ppt ค่า pH 8.5 ความเข้มแสง 3,000 ลักซ์ ทำการเพาะเลี้ยงหัวเชื้อ Chaetoceros ภายในห้องปฏิบัติการ ทำการชั่งตวงปุ๋ยแต่ละสูตร เมื่อได้หัวเชื้อ Chaetoceros และปุ๋ยแล้ว นำมาละลายลงในถังบรรจุ 40 ลิตร ที่มีการให้แสงและให้อากาศตลอด 24 ชั่วโมง การเก็บข้อมูลและบันทึกผล เก็บข้อมูลทุก 24 ชั่วโมง ทำการเก็บตัวอย่างน้ำ นำตัวอย่างน้ำส่วนหนึ่งมากรอง และทำการวิเคราะห์หาค่าแอมโมเนีย ไนเตรต และออร์โธฟอสเฟต ทำการนับจำนวนเซลล์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ ข้อมูลที่ได้นำมาวิเคราะห์ค่าความแปรปรวนทางสถิติ โดยวิธี Analysis of Variance เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยแต่ละชุดการทดลอง ด้วยวิธี Duncan Multiple Range Test ที่ระดับความเชื่อมั่น 95% ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป ผลการวิจัย จำนวนเซลล์ของ Chaetoceros gracilis ที่เพาะเลี้ยงด้วยสูตรอาหารแตกต่างกัน การเพาะเลี้ยงด้วยสูตรอาหาร C มีจำนวนเซลล์สูงสุด แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ กับชุดการทดลองที่ใช้อาหารสูตร A และสูตรอาหาร B การเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำระหว่างการเลี้ยง Chaetoceros gracilis ค่า pH ระหว่างการเลี้ยงอยู่ในช่วง 8 ถึง 8.33 ซึ่งถือว่า pH มีค่าค่อนข้างสูง แต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงสาหร่ายขนาดเล็ก คือ pH อยู่ในช่วง 6.8 ถึง 8.5 ปริมาณแอมโมเนียรวม ปริมาณแอมโมเนียรวมไนเตรตออร์โธฟอสเฟตในน้ำมีการเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลาการเลี้ยง ปริมาณแอมโมเนียรวมของทั้ง 3 ชุดการทดลอง มีการลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ของการเพาะเลี้ยง ซึ่งมีความสัมพันธ์กับจำนวนเซลล์ของ Chaetoceros gracilis ที่เริ่มเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ปริมาณไนเตรต ปริมาณไนเตรตของทั้ง 3 ชุดการทดลอง มีการลดลงในช่วงวันที่ 2 ของการเพาะเลี้ยง ซึ่งมีความสัมพันธ์กับจำนวนเซลล์ของ Chaetoceros gracilis ที่เริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 3 ปริมาณไนโตรเจนทั้งในรูปของแอมโมเนียรวม และไนเตรตไม่ใช่ปัจจัยจำกัดการเติบโตของ Chaetoceros gracilis แต่สิ่งที่เป็นปัจจัยหลักในการส่งเสริมการเจริญเติบโต และการเพิ่มจำนวนเซลล์ เกิดจากแหล่งของไนโตรเจน นั่นคือยูเรียและโซเดียมไนเตรต ปริมาณออร์โตฟอสเฟต ปริมาณออร์โตฟอสเฟตในชุดการทดลองทั้ง 3 มีค่าแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ตั้งแต่เริ่มการทดลอง มีการลดลงของปริมาณออร์โตฟอสเฟต มีความสัมพันธ์กับการเพิ่มจำนวนของเซลล์ Chaetoceros gracilis เมื่อปริมาณออร์โตฟอสเฟตไม่เป็นปัจจัยจำกัดที่มีผลต่อการเติบโตของ Chaetoceros gracilis ในการศึกษาครั้งนี้ ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่า ชนิดของสูตรอาหารต่างกันมีผลต่อการเติบโตของ Chaetoceros gracilis จำนวนเซลล์ของ Chaetoceros gracilis ในชุดการทดลองที่ใช้อาหาร C มีค่าสูงกว่าชุดที่ใช้สูตรอาหาร A และ B ดังนั้นสูตรอาหาร C จึงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับการนำไปใช้ในการเพาะเลี้ยง Chaetoceros gracilis ภายในห้องปฏิบัติการให้ได้ความหนาแน่นสูง สามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาการผลิต Chaetoceros gracilis ภายในโรงเพาะฟักสัตว์น้ำชายฝั่งต่อไป ทั้งนี้ขอขอบคุณฐานปฏิบัติการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งแม่โจ้ชุมพร และคณาจารย์ในสาขาวิชานวัตกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และสนับสนุนการจัดทำรายงานในครั้งนี้ ขอจบการนำเสนอขอบคุณครับ